สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอัญณ์ณิชชา อุษา เป็นผู้ดูแลด้านครูผู้สอนและผู้บริหารสถานศึกษา สามจุดสองจุดหนึ่ง การบริหารสถานศึกษาแบบมีส่วนร่วมนะคะ โดยการดำเนินงานเป็นดังนี้ค่ะ ผู้อำนวยการบรรยายให้ความรู้ให้กับครูและบุคลากรทางการศึกษาเกี่ยวกับมาตรฐานการอาชีวศึกษา ซึ่งจะมีการบรรยายให้ความรู้ตลอดปีการศึกษานะคะ จากนั้นร่วมกันกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา จัดทำแผนพัฒนาสถานศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยได้ร่วมกันกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ ยุทธศาสตร์ กลยุทธ์ และการขับเคลื่อนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษาสู่การปฏิบัติ จัดทำแผนปฏิบัติการ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และมีการจัดประชุมคณะกรรมการบริหารวิทยาลัย และคณะกรรมการร่วม สี่ ฝ่าย ทั้งนี้นะคะ วิทยาลัยได้มีนวัตกรรมในการบริหารจัดการศึกษา ระบบสารสนเทศเพื่อการบริหารจัดการภายในสถานศึกษามาใช้ในการบริหารจัดการภายในวิทยาลัยด้วยค่ะ